แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่หยุดที่จะครองความสำเร็จในเวทียุโรปและในเกาะอังกฤษในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ยังมีลิสต์รายชื่อนักเตะอีกหลายคนที่ทีมต้องการจะคว้าตัวมาเสริมทัพและรักษาความสมดุลของทีมไว้อย่างต่อเนื่องล่าสุดถึงคิวของรายานเอตนูรีจากการจับตาอย่างจริงจังของเรือใบสีฟ้าโดยมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แสดงความสนใจเอ็ดนูรีแบ็กซ้ายที่มีผลงานดีกับต้นสังกัดวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เพื่อให้มาแก้ปัญหาขาดแคลนกองหลังฝั่งซ้ายที่ทำให้ผู้จัดการทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาปวดหัวมาหลายปีแล้วและไม่เพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวที่ให้ความสนใจเอ็ดนูรีแต่ยังมีทั้งอาร์เซนอลรวมถึงลิเวอร์พูลอีก2สโมสรที่กำลังแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023-2024 เพื่อแย่งชิงแบ็กซ้ายทีมชาติแอลจีเรียอีกด้วยซึ่งถ้ามองแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ขุนพลในทีมก็มีแต่นักเตะเบอร์ต้นๆของยุโรปอยู่แล้วแต่นายใหญ่อย่างเป๊ปคงอยากจะให้สมบูรณ์แบบเพื่อมาอุดช่องว่างที่ขาดหายไปของจอคันเซโลที่เล่นได้สารพัดประโยชน์แต่ยังคงหามาทดแทนไม่ได้สำหรับตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนอดึงดูดใจวูฟแฮมตันอย่างมากเพราะแนวโน้มว่าจะเพิ่มเซคิโอโกเมสอยู่ในสัญญาบวกกับเงินสดเพื่อขอแลกแบ็กซ้ายเอ็ดนูรีวัย 22 ปีมาเป็นอนาคตของทีมซึ่งมีอายุการใช้งานได้อีกนาน